ตัวเอง คือเขา คือเขาอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะตัวเอง เขาต้องไปแล้วตัวเอง
ตัวเองจะไปไหนคะ ตัวเองจะไปไหนคะ
เขา เขาต้องไปแล้วจริงๆตัวเอง
เขาไม่ให้ตัวเองไปนะ
ไม่ได้นะตัวเอง
ไม่ ตัวเองไม่ได้
เดี๋ยว มึงไปขี้มึงล้างมือยังเนี่ย
มันก็ติดเล็บนิดเดียวเองนี่ตัวเอง ไม่ไม่ยังไงเขาก็ไม่ให้ตัวเองไป
เขาต้องไปแล้วจริงๆ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ตัวเองอย่าไป
ไม่เอาไป
ไม่ได้ค่ะตัวเองอย่าไปกับเขานะคะ
ไม่เขาจะไป
ตัวเองอย่า
ไม่เขาจะเขาต้องไป
ตัวเอง ไม่ได้ตัวเองเดี๋ยว ก่อนที่มึงจะไปมึงไปรีดผ้ามึงไปกรอกน้ำก่อนจ้ะไป
โอ้ตัวเองนะ
Yes sir นั่ง
ก็เพื่อนมันนัดไว้แล้วนะมันถึงเวลาไปเตะบอลแล้วเนี่ย
ก่อนที่มึงจะไปไหนมึงก็ไปทำธุระที่กูมอบให้ให้มันเรียบร้อยก่อนค่ะคุณสามี
แล้วตัวเองทำไมไม่ทำเองเนี่ย
เขาเล่นเกมอยู่ในตัวเองไม่เห็นหรอ
เล่นเกมอะไรไร้สาระตัวเอง
มันจะไร้สาลงสาระอะไรตัวเองก็เพราะเกมนี่ไหมเพราะเกมนี่ไหมที่หาเงินให้ตัวเองอะไปเปลี่ยนท่อรถดังแป๊ะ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 อะไรของตัวเองนั่นน่ะ
จริงเหรอตัวเองแล้วตัวเองเล่นเกมอะไรคะ
ถ้าตัวเองอยากรู้ตัวเองก็ไปดูใต้คลิปสิคะ
โอเคแต่ตัวเองเดี๋ยวเขาไปดูแต่ ท่อรถเขาแหละเดี๋ยวนี้มันเสียงดังไม่ไพเราะเลยอะเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่ามันมีรุ่นใหม่ออกมารู้สึกอยากได้จังเลย
ถ้าตัวเองอยากให้เขาเคลียร์ให้นะคะตัวเองก็รีบรีดผ้ากรอกน้ำนะคะแล้วก็ไปทำงานบ้านอื่นๆที่เขามอบให้ตัวเองให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเขาจัดการให้ค่ะเรื่องแค่นี้เองจี๊บจี๊บ
ได้ค่ะตัวเอง
เจ
อ้า อ้าตัวเองโอ้โอ้ย
ตัวเองเป็นไร
เตารีดเตารีดตัวเอง
มันเป็นไรตัวเอง
มันดัดมือโอ้เจ็บ
มันจะดัดมือได้ไงมึงยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลย
อ้าว
มึงยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
เออเหรอ
ค่ะมึงก็ไปเสียบปลั๊กก่อน
เขาหยอก โอ้เขาว่าอายุทำไมไฟมันไม่มารีดไม่เสร็จสักที
เออมึงรีบไม่เสร็จสักทีมึงไม่เรียบเลย